ด้วยถูกคนรัก
ด้วยทุกคนรักหักอก หักอกเป็นแผล เป็นแผล แผลตรงไปเป็นแผล เป็นแผล ก็เรียกลูกเอื้อน เจ็บแสบหัวใจแทบแย่ ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องเอื้อนหัวใจแทบแย่ พี่เป็นแผล พี่เป็นแผล
พี่เจ็บแผล
แผล จนน้ำตาร่วงจนน้ำตาร่วง ร่วงจนน้ำตาร่วง ร่วง ต้องเอื้อนเลยเพราะเพลงนี้ถ้าเอื้อนได้แล้วมันเพราะเข้าใจแต่ ก็เขาเก็บเลยล่ะเขาเก็บลูกเอื้อนเลยล่ะนะ
คุณแม่คะ
จ๊ะ
ถ้าในอย่างเงี้ยกรณีแบบเนี้ยค่ะที่น้องเขาเอื้อนไม่ค่อยเป็นเราจะเอาออกบ้างได้ไหมคะ
ฮะ
เราเอาลูกเอื้อนของต้นฉบับออกบ้างได้ไหม
อ๋อไม่ต้องออกหมดไม่ต้องเอาเขาหมดหรอกแต่เอานิดหน่อยนะที่แม่สอนเนี่ย
พอเป็นกลิ่นลูกทุ่งใช่ไหม
อยากปัก อยากแม่ก็ไม่ได้อยากปักป้ายแขวนขึ้นแผ่นเท่าฟ้า ประกาศให้คนรู้ว่าบ้านนี้นะ อกหัก เอานั่นน่ะแล้วมือเอื้อนนิดๆนะไม่ต้องไปเอาตามเขา
ไม่ต้องเก็บหมด
ใช่ไม่ต้องเก็บหมด เราไม่ต้องไปเอาตามเขาเพราะเราเอาเอกลักษณ์ของตัวเราแต่เราร้องเอาทำนองของเขาเนื้ออย่าให้ผิดทำนองของเขาแต่ว่าเอกลักษณ์ของตัวลูกเองแต่ให้มีเอื้อนนิดๆหน่อยๆเท่านั้นไม่ต้องเก็บหมด เนี่ย ลองร้องอยากปักป้ายแขวน
อยากปักป้ายแขวนขึ้นแผ่นเท่า อยากปักป้ายแขวนขึ้นแผ่นเท่า โอ้ยอยากปัก
อยากปัก
ป้ายแขวนขึ้น
แผ่นเท่าฟ้า เอื้อนตรงเนี้ยเท่าฟ้า เท่าฟ้า
เท่าฟ้า
เท่าฟ้า อยากปักป้ายแขวนขึ้นแผ่นเท่าฟ้า ประกาศให้คนรู้ว่า บ้านนี้นะมีชายอกหัก อยากปักป้ายแขวนขึ้นแผ่นเท่าฟ้า ประกาศให้คนรู้ว่า บ้านนี้นะมีคน มีชายอกหัก เพื่อมีสาวใด คนไหนโอนใจมอบรัก เอานิดหน่อย
เพื่อมีสาวใด คนไหนโอนใจมอบ
โอนมาจะเปลี่ยนเสียงเลย มอบรัก
มอบรัก
อ่านป้ายแล้วคงประจักษ์
อ่านป้ายแล้ว
คงประจักษ์
ว่า
คนอกหัก
เกลียด
นักคนลวง ที่เจ็บ
ด้วยถูกคนรัก
ด้วยถูกคนรักหักอกเป็นแผล ด้วยถูกคนรักหักอกเป็นแผล เจ็บแสบหัวใจแทบแย่
พี่
เจ็บแผลจนน้ำตาร่วง
พี่แผลจน
น้ำตาร่วง
อ่านกัน
อ่านกันเสียที ป้ายนี้มีคนหลอกลวงบ้านนี้จะได้ไม่ห่วงว่า บ้านนี้จะได้ไม่ห่วง ว่าคนลวงเข้ามารังแก ไม่ต้องเอามากเอานิดๆหน่อยๆให้ว่าคนลวงเข้ามารังแก
ว่า
คน
ลวงเข้ามารังแก
รังแก เอาท่อนแรกให้ได้ก่อนถ้าหนูร้องท่อนแรกได้ท่อนสองท่อนสามท่อนสี่มันจะเหมือนกันจะมาแยกตรงท่อนกลางเท่านั้น เอาท่อนหนึ่งให้ได้ก่อนอยากปักป้ายแขวนขึ้นแผ่นเท่าฟ้า ประกาศให้คนรู้ว่า บ้านนี้นะ มีชายอกหัก เพื่อมี ใช่ไหม เพื่อมีสาวใด คนไหนโอนใจมอบรัก ป้าย อ่านป้ายแล้วคงประจักษ์ ว่าคนอกหัก เกลียดนักคนลวงเนี่ยเอาท่อนแรกให้ได้เท่านั้นแหละมันจะเหมือนกันหมดเลย นะ ได้ไหมได้นะ
ครับ
ใครอีกจ๊ะ
ครับ
อยากปักป้ายแขวนขึ้นแผ่นเท่าฟ้า
อยากปักป้ายแขวน
ขึ้นแผ่นเท่าฟ้า ประกาศให้คนรู้ว่า บ้านนี้นะไม่ใช่อกหัก
ขอบคุณครับ
เอาเรียม
ขวัญของเรียมแล้วค่ะคุณแม่
จ้ะ
เอาเรียม
พี่ขวัญก่อนก็ได้เอ้ยไม่ใช่พี่น้ำแข็ง
ร้องมาเถอะร้องมาเถอะ
ร้องไปแล้ว
ไม่ต้อง
เรียมเลือทนแล้วนั้น ขวัญ คงเรียม
หนูอย่าร้องหนูต้องร้องอ้าปากร้องให้เต็มเสียงร้องเต็มเสียงนะอย่าร้องเก็บอย่าร้องออมร้องออกเต็มเสียงอย่าร้องออมเสียงถ้าร้องออมเสียงมันจะรู้ว่ามันจะชัดบ้างไม่ชัดบ้าง ร้องเสียงเรามีแล้วเราร้องให้เต็มเสียงของเรา เรียมเหลือทนแล้วนั้น เสียงไหน จ้ะ ขอบคุณลูก
เรียมเหลือทนแล้วนั้น ขวัญ คงเรียม หวนคิดผิดแล้วคงคืน
ฝืนใจเจียมเคยลงเรียนอย่าร้อง
โอ๊ยตื่นเต้น
เนี่ยเวลาหนูร้องเต็มเสียงสิหนูอย่าร้องออมเสียงนี่หนูร้องออมเสียงนะลูก ไม่ต้องตื่นเต้นลูก แม่มาบอกว่าจะได้เก่งเอาท่อนแรกถ้าท่อนแรกลูกได้หมดแล้วมันจะได้หมดเลยนะเอาท่อนแรกให้ได้ก่อน
มันสั่นมาก
ฝันเรียน
ตอนขึ้นต้นก็เป็นคีย์เดิมของ original ต้องไป
เปล่งเสียงมาให้เต็มที่
เหลือทนแล้ว
เรียม เรียมเหลือทนแล้วนั้น ขวัญ ของเรียมหวนคิดผิดแล้วคมคืนฝืนใจเจียมฝืนใจเจียมเคยลมเรียม เรียบฝั่งมาแต่หลัง ยังจำ คำที่ขวัญเคยพลอดเคยพรำทวนทุกคำยังเรียกยังรำเราร้องก้องอยู่ แววแววแก้วหู ว่าควันชูเจ้า ยังคอย เรียมเหลือทนแล้วนั้น เรียมไม่เอาท่อนแรก เรียมเหลือทนแล้วนั้น ขวัญ ของเรียมหวนคิดผิดแล้วคมคืนฝืนใจเจี ยมเคยลมเรียม เลียบฝั่ง มาแต่หลัง ยังจำ คำที่ขวัญเคยพรอดเคยพรำทวนทุกคำยังเรียกยังรำเราร้องก้องอยู่ แววแววแก้วหู ว่าขวัญชูเจ้ายังคอย
โอ้ยตื่นเต้น
มานั่ง
คุณแม่คะ
จ๋า
ไม่ทราบแววแววแก้วหูหรือแจ้วหู
แววแก้วหู
แก้วเหรอ
มันแววเข้าไปในแก้วหูของเรา นะ
บางอันก็ได้ยินว่าเป็นแจ้ว
บางอันเขาแจ้วหูไม่ใช่แต่ที่แม่ไปร้องใหม่